สวัสดีทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์ฮะ ทุกคนครับวันนี้ผมมีเรื่องราวที่จะมาแชร์นะครับมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆแน่นอนฮะว่ามันย่อมไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วล่ะถ้าเกิดว่าจั่วหัวมาแบบนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของการตีคอร์ดด้วยคอร์ดคอร์ดเดียวหรือว่าทางคอร์ดเดิมๆแต่ เป็นความแตกต่างของสองรูปแบบรูปแบบแรกก็คือการตีคอร์ดโดยการเล่นคอร์ดทาบนิ้ว นะนะฮะในที่นี้เราจะยกตัวอย่างเป็น A minor นะ A minor ทาบนิ้วคืออย่างนี้ ผมจะเอา A minor กับ G แล้วกันนะฮะมาสาธิตนะครับ G ก็เล่นแบบทาบนิ้วเหมือนกันนะฮะ แล้วก็แบบที่สองก็คือเป็นการเล่นแบบ สายเปิดหรือว่าคอร์ดนอก อ่านะฮะ ก็คือ A minor ในในรูปแบบนี้แล้วก็ G ในรูปแบบนี้ ทุกคนชื่นชอบการเล่นการตีคอร์ดในเพลงต่างๆเนี่ย หมายถึงว่านิยมที่จะเล่นแบบว่าคอร์ดนอกหรือว่าคอร์ดใน นะฮะคอร์ดในหรือหมายถึงคอร์ดทาบนิ้วแล้วกันนะมันจะเรียกว่ามี character เสียงที่มันแตกต่างแน่นอนนะฮะว่าสามารถที่จะแบบว่าเอาสิ่งที่ตัวเองถนัดตัวเองชอบมาแลกเปลี่ยนมาคุยกันได้ แต่ถ้าพูดถึง เอาไปเปรียบเทียบเนี่ยผมมักจะไปเปรียบเทียบการตีคอร์ดในสอง สองคอร์ดก็คือคอร์ดที่เป็นสายเปิดกับคอร์ดที่เป็นทาบนิ้วว่า ถ้าคอร์ดที่เป็นสายเปิดเนี่ยมันจะเหมาะกับมันผมพยายามจินตนาการว่ามันคือเสียงคีย์บอร์ด มันคือเสียงคลุมๆโดยรวมนะฮะหรือว่าจะเป็นเสียงเครื่องสายครับในวงดนตรีอย่างเช่นว่าผมเล่น A minor กับ G ด้วยความที่มันเป็นสายเปิดซะส่วนใหญ่แล้วการที่เสียงมันวิ่งไปเนี่ยมันจะมีความใสกังวาน มันจะฟังดูแบบว่าคลุมๆไปโดยรวมอ่ะอันนี้ก็คือความรู้สึกคือจินตนาการของผมที่มีต่อเจ้าคอร์ดพวกนี้นะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราว่ากันที่เพลงเร็วนะฮะจังหวะกลางๆเร็วๆขึ้นไป แต่ถ้าพูดถึงคอร์ดทาบนิ้ว คอร์ดทาบนิ้วเนี่ยมันจะมีลูกเล่นให้ได้ใส่เนี่ยแตกต่างไปจากคอร์ดที่เป็น คอร์ดสายเปิด นะฮะแล้วเสียงมันก็จะห้วนๆสั้นๆ มันจะกระชับกว่า ผมก็เลยเปรียบว่าถ้าเป็นวงดนตรีเนี่ย ผมเปรียบว่าการเล่นคอร์ด ทาบนิ้วเนี่ย มันเปรียบเสมือนกับการ มันเปรียบเสมือนเสียงกลองก็คือมันจะให้จังหวะนะฮะมันจะให้จังหวะที่แบบว่าตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะเราจะใส่แบบว่าการอุดสายเข้าไปได้ อ่าคุณจะอุดด้วยมือขวาหรือมือซ้ายก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้มันจะสามารถสร้างจุดเด่นได้ ดีกว่าคอร์ดแบบนี้แต่ถ้าคอร์ดแบบนี้ก็คือจุดเด่นก็คือเขาอาจจะแบบว่าใส่โน้ตเข้าไป อย่างเงี้ย อ่าเพิ่มโน้ตลดโน้ตเข้าไปได้ง่ายกว่าอันนั้นก็จะเป็นผมเปรียบเป็น sound คีย์บอร์ดไงเออ sound เครื่องสายใช่ไหม แต่ถ้าเป็นไอ้เจ้าจิบจับจิบจับจิบจับจากคอร์ดทาบนิ้วเนี่ยผมเปรียบเป็นจังหวะเสียงกลอง ดังนั้น ถ้าจะไปพูดถึงเรื่องของเพลงเร็วเนี่ย ผมว่าคอร์ดทาบนิ้วมันมันตอบโจทย์กว่านะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นเห็นด้วยไหมประเด็นนี้นะฮะ อย่างเช่นเพลงจังหวะโจ๊ะโจ๊ะสามช่าบ้านเราหรือว่าจังหวะลูกทุ่งหมอลำหรืออะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งเพลงร็อกนะฮะเพลงจังหวะหนักๆที่เราจะเล่นด้วยกีตาร์โปร่งตัวเดียวเนี่ยถ้าทางคอร์ดเอามาเล่นเป็นเป็นทาบนิ้วเนี่ยมันจะแบบแบบว่า จึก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 กว่าอ่านะฮะ เป็นไงฮะ อันไหนมันดีกว่าอันไหนที่เราถนัดเราชอบนะคือถ้าเกิดว่าเล่นตัวเดียวเนี่ย ถ้าเป็นเพลงเร็วเนี่ยผมว่าคอร์ดทาบนิ้วน่าจะเอาอยู่กว่าครับน่าจะแบบว่าสร้างลูกเล่นสร้างอะไรแล้วก็ไปได้ดีกับเสียงนักร้องแต่ถ้า เล่นด้วยกีตาร์สองตัวเนี่ย ผมว่าถ้าตัวหนึ่งเนี่ยก็เล่นด้วยสายเปิดก็น่าจะจะมีโอกาสดีเพราะว่าเพราะมันยังเหลืออีกตัวหนึ่งใช่ไหมที่แบบว่าจะใส่ลูกเล่นใส่อะไรเข้าไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งปวงเป็นรสนิยมส่วนตัวครับอย่างที่ผมออกตัวไปแล้วว่า ดนตรีเนี่ยมันไม่ได้มีถูกมีผิดหรอกบางทีนะ คือเรื่องถูกเรื่องถูกเรื่องผิดของดนตรีก็คือเรื่องของจังหวะเรื่องของคีย์เรื่องของโน้ตของอะไรนะครับเรื่องของความชัวร์ในการเล่นนั่นก็คือมันมีถูกมีผิดอยู่แต่ถ้าพูดถึงรูปแบบการเล่นเนี่ยมันจะถูกแทนที่ด้วยคำว่า ชอบหรือว่าไม่ชอบ ถ้าคุณชอบก็คือต่อให้เล่นสไตล์ไหนก็แล้วแต่เนี่ยคุณก็บอกว่าเนี่ยมันก็ดีที่สุดสำหรับผมแล้วแต่ถ้าคุณฟังแล้วมันไม่ชอบมันไม่สไตล์คุณคุณก็จะมอง ไปอีกรูปแบบหนึ่งว่าอันนี้น่าจะดีกว่านะแบบนี้ผมไม่ค่อยโดนใจเลยนะฮะดังนั้นถึงได้บอกเพื่อนๆไงฮะว่า ถ้าเพลงเร็วเนี่ยชอบการตีคอร์ดแบบไหนระหว่าง คอร์ดทาบนิ้วกับ คอร์ดสายเปิดมาแชร์กันได้ครับ